สวัสดีครับเถ่าแต่แขวแต่ของหนุ่มสามทิดชาแนลแม่เราครับผม ครับกลับมาพบมาพอกันกับสามทิดอยู่หน้าโคกพี่น้อง ครับกลับมาพอกันช่วงสายๆครับกับเสาร์สายวันที่ ยี่สิบสามครับยี่สิบสามมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับ ครับก็ห่างหายจากพี่จากน้องเข้าไปสองสามมือครับพี่น้อง พอดีสองสามมือวงหันสามทิดกะ เขาเว้นครับทำการทำงาน ให้ครูเว้นนํครับเพราะว่าครูเว้นเพิ่น ไอไปธุระสามทิดก็เลยได้เขาให้เพิ่นครับสามมือสี่มือวงหันเขาเว้นอยู่หันครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปมาทักทายพี่ทักทายน้องเขาครับ มื้อนี้มีโอกาสก็หลังจากสามทิดไป ธุระธุรังมามื้อเช้านี่ก็ไป ไปงานเพิ่นครับไปงานใน บุญงานบุญอุทิศส่วนกุศลเพิ่น บ้านใกล้ๆกันนี่แหละครับเอาซ่องเอาหยังไป ทำบุญน้ำเพิ่น ก็เลยมาสวยมื้อนี้สามทิดหยุดงานครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงแล้วล่ะสามโมงกว่าครับ สามทิดก็เลยออกมาหน้าโคก อ้อย บัก แตงบักตัวดินเฮาก็คือเก่านั่นล่ะมื้อนี้บ่ได้พาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งดอกนั่นยายนางก็กำลังมัดบักแตงขึ้นข้างขึ้นหยังอยู่ครับก็ออกดอกออกผลแล้ว มาก็เป็นแล้วครับเป็นหมากน้อยหมากหยังซ้ำนิ้วมือแล้วครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมานี่ครับเอา กระติกกับตามาสิมาแย่เบิ่งไข่มดแดงสองห้างที่เฮาเห็นไว้นั่นล่ะ มันยังย่างอยู่ สิแง่ครับมันสิไข่บ่พี่น้อง ถามที่คิดว่ามันสิไข่อยู่ดอก เห็นไว้แต่หลายมือแล้วล่ะ เดี๋ยวคนสิมาลักแง่เอาก่อน หาเทียได้ก้อยใส่สวยครับ ตอนแรกก็ว่าสิพากันไปถมท่านนั่นแหละครับ ท่านที่กวางไว้ วองก้อนที่สามที่ติดทำงานนั่นครับ กองเง่าอยู่กองเง่ากองใหญ่อยู่ วันนี้ทิศลากะสิได้ไปเฮ็ด ขีบใบอ้อยใบหยังไงเพื่อนทิศคมกะสิไปธุระทางใดบุกก็เลยบ่พร้อมกันก็เลยว่าบ่ได้เฮ็ดครับมื้อนี้ ช่วงนี้ก็สิถมทานหลายเนี่ยถมปีละเทื่อครับ ถมพอได้ใส่ในครัวเรือน กูนะห้อย หมามาขวดเนี่ยตามติด ตามติดเอามาปล่อยไว้ตะกี้หลายหลายเลย หมามาขวดมัน คนมาลักใส่กินน้ำ อ้อยต่อเฮาก็กำลังสิโป่งขึ้นแล้วล่ะหลังจากที่เฮาเอาใบเอาหยังมันออก นี่ครับห้างมดแดงอยู่นี่ เห็นมือนั่นละ สองห้างอยู่นี่ละนี่ ที่ไข่บ่ นะครับลูกกลางกลางดำๆนะครับ กับอีกข้างหนึ่งอยู่นี่ นี่ ที่ไข่บ่ ไปเดี๋ยวสามทิศไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน ไปเอา ตาเอาหยังมัดใส่ใน ไม้ใส่หยังก่อนบ่บ่บ่สูงครับ เอา แม่นหยังดำๆนั่นพี่น้อง ว่าแม่นสิได้ของหวานพร้อมติ มีของหวานน้ำครับของหวานน้ำพูดนะ เหลียวไปเห็นดอก พูนอยู่ต่ำๆบนพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของสมซะก่อนเอาของสูงซะก่อน ต้องเอาของหวานมากินโอ้เหลียวเห็นพอดีแต่ว่าส่งสีแก่จักน้อยแล้วล่ะ ไปไปเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน จังมาแง่น้ำกัน ไปพี่น้อง นี่ เอาห้างนี้ก่อนไม่ติดเถิงบุบมันสั่น ย้อนแสงในเด้อครับมัน แงนหนากันตั้งฟ้า นี่ ถึงอยู่ถึงอยู่ตะวัด มันหยุดซื้อหนาเฮาพด ใครบ่พี่น้อง คือบ่เป็นตะไคร่แท้ บ่ไข่ว่ะพี่น้องบ่ไข่ครับ เป็นไข่ผากหลาย โอ้ยหมดแดงบ่ไข่ครับ อันแม่หลายๆบ่ไข่ครับมดแดงนี่ ไข่กับบ่เต็มบ่หยัง แม่เขาหลายครับ เป็นตะไคร่เลยครับฝนตกลงมาแล้วมัน มันไข่กับบ่หลายนี่ โอ้แม่หลายอีหลีครับ เขาบ่ไข่มันบ่แดดแห้งไหมครับมันบ่ ว่างลูกว่างหยัง เนาะไข่แน่อยู่ดอก ไม่ได้ไปแกงใส่ปลาครับ แม่ แม่มันแม่เขาบ่ว่างไข่เลยครับนี่ มันพึ่งอุ่นพึ่ง อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมื้อนี้แล้วครับ บองสามสี่มื้อว่าหันมาหันมันอากาศเย็นครับ บ่ยอมว่างเลย เอาละครับนี่ ต้นแง่ครับ จะมีอยู่ มีแน่อยู่ เดี๋ยวไปแง่ข้างนั้นครับเดี๋ยวจังเบิ้งทีเดียว ไปพี่น้องแง่แล้วสองห้างเดี๋ยวไปเบิ้ง ห้างนี่บ่ปานใดแต่ว่าห้างมันหันไข่ไข่ดีอยู่ครับห้างที่สองนี่ นี่ครับ นี่นี่นี่ นั่น ได้ก้อยอยู่ดอกได้ก้อยอยู่ดอกเอาเอาเดี๋ยวเทใส่ถังเดี๋ยวจะไปเลือกเบิ้งน้ำกันครับแม่มันหลายเหลือเกิน มาเนี่ยครับพี่น้อง ได้ก้อยอยู่ได้หลายเติบอยู่โอ้สัน นี่ครับ เดี๋ยวเลือกเอาคุณ ได้หลายเติบอยู่ครับ กำลังสิเป็นแม่เป้ง เดี๋ยวเลือกเอาก่อน งามแล้วครับ เดี๋ยวเลือกก่อนครับ เอานี่ครับเลือกซ้ำนี่ซะก่อนเดี๋ยวไข่เขาสิแตกหลายกว่านี้เดี๋ยวจังค่อยเอาไปให้ พี่สาวเลือกอยู่ในบ้านเนาะครับก็ได้ ก้อยง่ายอยู่ดอกพี่น้องตอนแม่นเฮา ไปซื้อน้ำตลาดตะลี่ก็สิเป็นร้อยพุ่นละครับเป็นร้อยสองร้อยพุ่นละเพราะว่าอยู่นี่ไข่มดแดง ราคาก็สูงเนาะครับโลละ ห้าหกร้อยโลละสี่ห้าร้อยครับ แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพนี่บ่ต่ำแต่เจ็ดแปดร้อยแล้วครับ นี่ครับเฮาเอาแม่มันออกซะก่อน เขาสิได้ ไปเฮ็ดห้างทำรังใหม่เนาะครับบ่ตายเด้ครับนี่เขาถึกน้ำซื่อๆ เดี๋ยวน้ำแห้งน้ำหยังเขาก็ ไต่ขึ้นน้ำใบไม้แล้วครับนี่นี่ ถ้าเสียวไปเฮ็ดในบ้านก็ ย่านแม่เขาบ่ยั่งเนาะครับ ไปเอา กระติกไข่ มดแดงไปไว้ เดี๋ยวเขาจังมาเอาของหวานมาเอาของหวานเอาของเปรี้ยวเราเอาของหวานครับ ไปเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนพอดีสามทิศเอา ไอ้ กันไก่มานำอยู่เอาไก่ติดรถมานำอยู่ อัน ทางบ้านสามทิศนิยม บ่บ่ใครนิยมใส่แป้งนะครับ ไอ้เรื่องการเอาไข่มดแดงเนี่ยมันก็เลยอยากซ่าอย่างยากแน่ใส่น้ำเอาใส่น้ำใส่ ถังใส่ กระติกแบบนี้แหละครับเราเขาจังไปเลือกเอาเฮ็ดบ่ยากครับเดี๋ยวไปตะแกรงตะแกรงร่อนเอาร่อนเอากะ นั่นแล้ว บ่ค่อยใส่แป้งครับ บางพื้นที่เพิ่นก็เอาแป้งเอาหยังมันก็เฮ็ดง่ายเนาะครับได้ ไข่ออกมาแล้วมันก็งามเดี๋ยวสิลงไปทางนี้ สิไปเอาของหวานเขาต้องลงไปทางนี้ มันสิไกลแน่ทางนี้ครับ นี่เดี๋ยวเห็นอยู่ มื้อนี้อากาศเริ่มร้อนขึ้นมาครับเริ่มร้อนเริ่มอุ่นขึ้นมาไป มันแดดแล้วไปเอาอุปกรณ์เอานี่ไปไว้ก่อนเดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์มาเอาของหวานครับ ไปพี่น้องนี่อุปกรณ์เฮาเอาไปควรใส่อย่างน้อยเพราะว่ามันอยู่ในครับจะได้ทางเข้าไป ลึกอยู่ ไปลุย ต้องเอาควรใส่ก่อนครับ ห้างคือเป็นตะแก่เลยครับ เดี๋ยวเอาขวนใส่ก่อน มดแดงกับกวนมันครับ ห้างตก มดแดงครับซึ่งนี่ ยังมีน้ำอยู่ครับนี่ นี่นี่นี่พี่น้อง นี่ บอนห้างยังใส่ได้อยู่ครับห้าง ไป มดแดงกัดไปขึ้นไปเถอะ นี่ครับ น้ำก็พอมีอยู่เดี๋ยวไปย่านั่งกินแจเมื่อยครับหวานๆแต่ว่า ตัวอ่อนนี่หลายหลายอยู่ครับ ไป เอาย่านั่งกินแล้วนี่กินแจเมื่อยเดี๋ยวเอาให้เราเขาเมื่อกินในบ้าน ลูกอ่อนมันหลายอยู่ดอกแต่ว่าน้ำบ่มี เราก็สีเขาเมื่อแล้วแดดแล้วไปห้องก็ได้ สามสิบก็สีเขาบ้านแล้วขั้นค่ายครับบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเกงขายาว ว่ามันจะสิบ่ได้หมุนป้าครับพอดีเอาของหวานก็เลยได้หมุนก็เลยขั้นค่ายครับ เดี๋ยว ไข่มดแดงนี่สิให้พี่เอ้ยเอาไปพี่สาวเลือกครับ พูดละ เลือกเดียวสามทิศจังสิให้เบิ่งว่ามันได้หลายได้หน่อยเนาะครับก็สิได้ก้อยอยุดละพี่น้อง แต่ว่าสามทิศกะสินี่ครับ ลาพี่ลาน้องอยู่นี่ละ พูดละถ่ายคลิปสามทิศกะจังสิเอาผลงาน ให้พี่ให้น้องเฮาสรุปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ ไปบัดนี้เข้าบ้านครับนี่ละบรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้าครับบรรยากาศหน้าโคก พาพี่พาน้องออกมาหาแนวกินเที่ยง หาอาหารชั้นสูงหาไข่มดแดงไปก้อย มื้อนี้เฮาได้ทั้งของสม แล้วก็ของหวานเนาะครับ ซึ่งเป็นไข่มดแดง แล้วก็ห้างมิมห้างมิมห้างเพิงครับ อากาศก็เฮือนฮ้อน เริ่มฮ้อนเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับ แต่ว่ายังมื้อเช้ามีความเย็นอยู่แต่ว่าบัดนี้ก็สิฮ้อนไป เรื่อยๆแล้วครับก็สิเข้าหน้าแล้งเต็มสตรีมแล้วหลังจากหนาวมาช่วงเดือนมีนาเนาะพี่น้องเนาะปีนี้เนาะ สามสี่มื้อว่าหันกันหนาวแห้งหนาวเติบอยู่ไปพี่น้องบัดนี้เข้าบ้านครับ โอ้ห่อนเนาะครับเนาะไปครับตอนนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮามาสู่สุขคนแล้วครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิดที่พาพี่พาน้องไปยังกัดจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ นี่ครับบ่ท่านได้เอาออกดีปานใดโอ้ได้หลายเติบอยู่ครับมันได้ซื้อน้ำตลาดบ่รุนละ ร้อยสองร้อยพุ่นละครับนี่สองร้อยพุ่นละเอาได้หลายอยู่ดอก รูปให้พี่ให้น้องเขาเบิ้งแล้วครับนี่ไข่มดแดงแล้วก้อยกินเที่ยงนี่ครับ